Give and Take พลังแห่งการให้และรับ โดย Adam Grant EP 4 ตลอดระยะเวลาของการทำอาชีพนี้ การเป็นผู้ให้ส่งผลให้ปีเตอร์ ออเดตได้รับโอกาสที่ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนมักจะพลาดไป แต่ก็ทำให้เขาสูญเสียไปเยอะด้วยเช่นกัน คุณจะได้เห็นในบทที่ 7 ว่า เขาถูกเอาเปรียบจากผู้รับ2คนจนเกือบต้องตกงาน แต่ก็ยังสามารถไต่จากจุดต่ำสุดไปถึงจุดสูงสุดของบันไดแห่งความสำเร็จ และกลายเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่สร้างผลงานได้มากที่สุดคนหนึ่งในออสเตรเลีย เขาเชื่อว่ากุญแจสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากการให้ ขณะเดียวกันก็ลดผลเสียให้เหลือน้อยที่สุด ในฐานะกรรมการผู้จัดการของบริษัท Genesis Wealth Advisors เขาสามารถกอบกู้บริษัทที่ใกล้จะล้มละลายเต็มที และพลิกโฉมจนมันกลายเป็นผู้นำในวงการ เขาระบุว่าผลสำเร็จเหล่านี้มาจากการที่เขาเป็นผู้ให้ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าผมประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เพราะเป็นฝ่ายให้ มันคืออาวุธที่ผมเลือกใช้ ออเดตบอก ตอนที่ผมต้องแข่งกับที่ปรึกษาอีกคนเพื่อให้ได้งาน มีคนบอกว่าผมชนะก็เพราะเหตุผลนี้นี่แหละ ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและองค์กรจะทำให้คนที่เป็นผู้ให้มีข้อได้เปรียบมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือ การให้ยังคงเป็นหลักการใช้ชีวิตที่สำคัญที่สุดในความคิดของผู้คน ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา นักจิตวิทยาที่ได้รับการยกย่องอย่างเช่น ชารอม สวาช ได้ศึกษาค่านิยมและหลักการใช้ชีวิตที่มีความสำคัญต่อผู้คนในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก งานวิจัยครั้งหนึ่งของเขาคือ การสำรวจความคิดเห็นของกลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่หลายพันคนในออสเตรเลีย ชิลี ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิสราเอล มาเลเซีย เนเธอร์แลนด์ แอฟริกาใต้ สเปน สวีเดน และสหรัฐอเมริกา เขาแปลแบบสำรวจความคิดเห็นออกเป็น 12 ภาษา และขอให้คนเหล่านี้บอกว่าตัวเองให้ความสำคัญกับค่านิยมแบบไหนมากกว่ากัน เช่น รายการที่ 1 ความมั่งคั่ง เงินและทรัพย์สิน อำนาจ ความสามารถในการควบคุมผู้อื่น ความสุข การใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน การได้รับชัยชนะ การทำผลงานได้ดีกว่าคนอื่น รายการที่ 2 ความอบอ้อมอารี การทำให้ผู้อื่นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความรับผิดชอบ การเป็นที่พึ่งพาได้ ความยุติธรรมในสังคม การใส่ใจผู้ด้อยโอกาส ความห่วงใย การตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่น ปกติแล้วผู้รับจะให้ความสำคัญกับค่านิยมในรายการที่ 1 ขณะที่ผู้ให้ยกย่องค่านิยมในรายการที่ 2 ชวาร์ตอยากรู้ว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไหนบ้าง ที่ให้ความสำคัญกับค่านิยมแบบผู้ให้ ลองย้อนกลับไปพิจารณาประเทศที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้สิครับ แล้วเดาดูว่าคนในประเทศไหนบ้างที่ยกย่องค่านิยมแบบผู้ให้ มากกว่าค่านิยมแบบผู้รับ ปรากฏว่าทุกประเทศเลยครับ คนส่วนใหญ่ระบุว่าการให้เป็นค่านิยมที่พวกเขาให้ความสำคัญมากที่สุด ยิ่งกว่าอำนาจ ความสำเร็จ เสรีภาพ ขนบธรรมเนียม ความสมานฉันท์ ความมั่นคง และความสุขเสียอีก ความจริงแล้วประชากรของประเทศต่างๆมากกว่า 70 แห่งทั่วโลก ล้วนลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ค่านิยมแบบผู้ให้ถือเป็นหลักการสำคัญในการใช้ชีวิตสำหรับคนส่วนใหญ่ในประเทศต่างๆ ไล่ตั้งแต่อาร์เจนตินาไปจนถึงอาร์เมเนีย เบลเยียมไปจนถึงบราซิล และสโลวาเกียไปจนถึงสิงคโปร์ ในวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของโลกรวมถึงสหรัฐอเมริกา คนส่วนมากยืนยันว่าการให้เป็นหลักการในการใช้ชีวิตของพวกเขา ในบางแง่มุม เรื่องนี้อาจดูไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด บรรดาพ่อแม่มักอ่านหนังสืออย่าง The Giving Tree ของเชล ซิลเวอร์สโตน ให้ลูกๆฟังและเน้นย้ำความสำคัญของการแบ่งปันและการเอาใจใส่ผู้อื่น แต่พอเป็นเรื่องการทำงาน เรามักมองข้ามการให้และยึดมั่นในค่านิยมที่ต่างออกไป เราอาจอยากให้ลูกอ่านหนังสือของซิลเวอร์สโตนก็จริง แต่ความนิยมที่ผู้คนมีต่อหนังสือเรื่อง The 48 Laws of Power ของโรเบิร์ต กรีน รวมถึงความหลงใหลได้ปลื้มที่นักธุรกิจหลายคนมีต่อหนังสือเรื่อง The Art of War ของซุนวู ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงาน เราแทบไม่มีที่ว่างให้กับค่านิยมแบบผู้ให้เลย ด้วยเหตุนี้ คนที่ทำตัวเป็นผู้ให้ในที่ทำงาน จึงมักไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ให้ ในช่วงฤดูร้อนปี 2011 ผมได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ เชอริแอน เพลสซี่ ซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทให้บริการทางการเงินอันทรงเกียรติแห่งหนึ่ง เพลสลีย์เป็นผู้ให้อย่างไม่ต้องสงสัย เธอใช้เวลามากมายไปกับการให้คำปรึกษาแก่เพื่อนร่วมงานที่มีตำแหน่งต่ำกว่า ทั้งยังอาสาเป็นหัวหน้าโครงการส่งเสริมความเป็นผู้นำของสตรี และโครงการระดมทุนเพื่อการกุศลครั้งใหญ่ของบริษัทอีกด้วย ฉันชอบให้อยู่แล้วค่ะ เธอบอก ฉันไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แต่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฉันพุ่งเป้าไปยังคนที่ได้รับประโยชน์จากความช่วยเหลือของฉันมากที่สุด เพื่อพัฒนาทักษะทางธุรกิจของตัวเอง เพลสซี่ลางาน 6 สัปดาห์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความเป็นผู้นำ ซึ่งมีผู้บริหาร 60 คนจากบริษัทต่างๆทั่วโลกมาเข้าร่วม เธอเข้ารับการประเมินทางจิตวิทยา เพื่อดูว่าอะไรคือจุดแข็งของตัวเอง และต้องตกตะลึงเมื่อรู้ว่ามันคือความเอื้อเฟื้อ และความห่วงใย เธอกลัวว่าเรื่องนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ผู้นำที่เด็ดเดี่ยวต้องด่างพร้อย เธอจึงตัดสินใจไม่เล่าให้ใครฟัง ฉันไม่อยากดูเป็นคนขี้กังวลนะคะ แต่ฉันกลัวว่าคนอื่นจะมองฉันต่างไปจากเดิม ฉันอาจดูเป็นผู้บริหารที่เอาจริงเอาจังน้อยลง เพลสลีย์สารภาพ สถานการณ์กดดันให้ฉันต้องตัดความรู้สึกต่างๆทิ้งไป และคว้าชัยชนะมาให้ได้ ฉันอยากให้คนอื่นมองว่าฉันทำงานหนักและให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ ไม่ใช่เอาแต่เอื้อเฟื้อหรือห่วงใยคนอื่น ในวงการธุรกิจบางครั้งคนเราก็ต้องสวมหน้ากากเข้าหากันบ้าง ความกลัวว่าตัวเองจะดูเป็นคนอ่อนแอหรือไร้เดียงสาทำให้คนจำนวนมากไม่กล้าเป็นผู้ให้ในที่ทำงาน หลายคนที่เชื่อในการให้จึงเลือกที่จะทำตัวเป็นผู้แลกเปลี่ยน โดยให้และรับเท่าๆกันแทน ในการศึกษาครั้งหนึ่ง ผู้คนต้องตอบแบบสำรวจความคิดเห็นซึ่งถามว่าเมื่ออยู่ในที่ทำงานพวกเขาจะเป็นผู้ให้ ผู้รับ หรือผู้แลกเปลี่ยน ปรากฏว่ามีเพียง 8% เท่านั้นที่มองว่าตัวเองเป็นผู้ให้ ส่วนอีก 92% บอกว่าจะไม่ให้ไปมากกว่าที่ตัวเองได้รับ ในการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง ผมพบว่าบริษัทต่างๆ มักมีคนที่เป็นผู้แลกเปลี่ยนมากกว่าผู้ให้ถึง 3 เท่าเลยทีเดียว คนที่ชอบเป็นผู้ให้หรือผู้แลกเปลี่ยน มักถูกบีบให้ต้องทำตัวเป็นผู้รับ เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่พวกเขามองว่าต้องมีฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสีย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ใช้ระบบการประเมินโดยแบ่งเกรดพนักงาน กลุ่มบริษัทที่แข่งขันแย่งชิงลูกค้ารายเดียวกัน โรงเรียนที่ใช้ตัดสินเกรดด้วยกราฟเส้นโค้ง รูประฆังคว่ำ หรือตลาดแรงงานที่มีจำนวนคนอยากได้งานมากกว่าตำแหน่งว่างที่มีอยู่ จึงเป็นธรรมดาที่เราคิดเอาเองว่า ผู้คนมีแนวโน้มจะเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ เดล มิลเลอร์ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอธิบายว่า เวลาที่ผู้คนคิดว่าคนอื่นจะแสดงพฤติกรรมเห็นแก่ตัวออกมา พวกเขาก็กลัวว่าตัวเองจะถูกเอาเปรียบ ถ้าทำตัวเป็นผู้ให้ จึงสรุปเอาเองว่า การแย่งชิงคือการกระทำที่มีเหตุผลและเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีหลักฐานยืนยันว่าแค่เราใส่สูทแบบนักธุรกิจ และลองวิเคราะห์รายงานทางธุรกิจก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราใส่ใจความสัมพันธ์ และผลประโยชน์ของผู้อื่นน้อยลง โรเบิร์ต แฟรงค์ นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล เขียนไว้ว่า ความกลัวว่าจะถูกผู้รับเอาเปรียบนั้นรุนแรงมากจน ผลักดันให้เราคาดหวังว่าคนอื่นจะแสดงด้านมืดออกมา และในทางกลับกันก็บีบให้เราแสดงด้านมืดออกมาด้วย เมื่อกลัวว่าจะถูกเอาเปรียบ เราก็เลิกให้ความสนใจสัญชาตญาณอันดีงามของตัวเอง การให้จะเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเป็นพิเศษ เมื่อผู้ให้ต้องเผชิญกับผู้รับ เดวิด ฮอนิก เชื่อว่านักลงทุนหลายคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือผู้รับ พวกเขายืนกรานที่จะขอส่วนแบ่งมหาศาลจากบริษัทตั้งใหม่ และอ้างความดีความชอบมากเกินควร เมื่อการลงทุนของพวกเขาประสบความสำเร็จ ฮอนิกแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานเหล่านี้ เมื่อที่ปรึกษาทางการเงินคนหนึ่งถามว่าอะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเขา ฮอนิกก็ตอบว่า เป้าหมายสูงสุดของผมคือการแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องตั้งอยู่บนความสูญเสียของคนอื่น ฮอนิกพยายามพิสูจน์แนวคิดนี้ด้วยการฝ่าฝืนกฎศักดิ์สิทธิ์2ข้อของธุรกิจร่วมลงทุน การแหกกฎข้อแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 2004 เขากลายเป็นนักลงทุนคนแรกที่มีบล็อกเป็นของตัวเอง แต่เดิมธุรกิจร่วมทุนเปรียบได้กับกล่องดำที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ฮอนิกจึงเชิญผู้ประกอบการให้เข้ามาดูด้วยตาตัวเอง โดยเริ่มแบ่งปันข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และช่วยให้คำแนะนำอย่างละเอียดว่านักลงทุนมีความคิดอย่างไรเวลาฟังผู้ประกอบการนำเสนอแนวคิด บรรดาหุ้นส่วนและที่ปรึกษาในบริษัทของฮอนิกพากันคัดค้าน พวกเขาสงสัยว่าทำไมฮอนิกจึงอยากเปิดเผยความลับทางธุรกิจนัก ถ้านักลงทุนรายอื่นอ่านบล็อกของเขา พวกเขาอาจขโมยแนวคิดไปโดยไม่ให้อะไรตอบแทนเลย การเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองกำลังทำให้นักลงทุนคนอื่นรับรู้ ถูกมองว่าเป็นเรื่องบ้าบอสิ้นดี ฮอนิกเล่า แต่ผมอยากพูดคุยและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการจริงๆ ปรากฏว่าคนที่พยายามท้วงติงเขาคิดถูกครับ นักลงทุนจำนวนมากเข้ามาอ่านบล็อกของผม เมื่อใดก็ตามที่ผมพูดถึงบริษัทที่สนใจ การแข่งขันเพื่อแย่งกันเซ็นสัญญากับบริษัทนั้นก็ยิ่งดุเดือดขึ้น แต่นั่นคือราคาที่ฮอนิกเต็มใจจะจ่าย สิ่งเดียวที่ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือ การสร้างคุณค่าให้กับผู้ประกอบการ เขาบอก และเขาก็ยังคงเขียนบล็อกอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา ส่วนการแหกกฎข้อที่ 2 มีที่มาจากความคับข้องใจที่ฮอนิกมีต่อผู้บรรยายอันแสนน่าเบื่อในงานประชุมต่างๆ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เขากับอาจารย์คนหนึ่งร่วมมือกันก่อตั้งหน่วยงานจัดหาผู้บรรยาย ซึ่งจะเชิญบุคคลที่น่าสนใจมาพูดที่มหาวิทยาลัย เช่น ผู้สร้างเกม นักเล่นโยโย่อันดับหนึ่งของโลก และผู้ทำแอนิเมชันผู้คิดค้นตัวการ์ตูนอันโด่งดังอย่างไวลี่อีโคโยตี้และโรดรันเนอร์ให้กับค่ายวอร์เนอร์บราเธอร์ เมื่อเทียบกับผู้บรรยายที่ฮอนิกเคยจัดหามาแล้ว ผู้บรรยายในการประชุมเกี่ยวกับธุรกิจร่วมลงทุน และเทคโนโลยีนั้นช่างไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ผมพบว่าตัวเองเลิกเข้าฟังการบรรยาย และใช้เวลาไปกับการพูดคุยกับผู้คนบริเวณล็อบบี้ ถึงสิ่งที่พวกเขาทำอยู่แทน คุณค่าที่แท้จริงของการประชุมอยู่ที่บทสนทนาและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการประชุมเปิดโอกาสให้ผู้คนได้พูดคุยกัน และสร้างความสัมพันธ์แทนที่จะนั่งเงียบๆเพื่อฟังการบรรยาย ในปี 2007 ฮอนิกวางแผนจัดการประชุมประจำปีเป็นครั้งแรก โดยใช้ชื่อว่า The Lobby ซึ่งมีเป้าหมายคือชักชวนให้ผู้ประกอบการมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสื่อประเภทใหม่ๆ เขาใช้เงินไปประมาณ 400,000 ดอลลาร์ แม้ว่าคนรอบข้างจะพยายามห้ามปรามว่าคุณอาจทำให้ชื่อเสียงของบริษัทตัวเองต้องมัวหมอง แถมยังบอกเป็นนัยยะว่าหากการประชุมครั้งนี้ล้มเหลว หน้าที่การงานของเขาก็อาจพังพินาศตามไปด้วย แต่ฮอนิกยังคงเดินหน้าต่อ และทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นคือเขาเชิญนักลงทุนจากบริษัทคู่แข่งมาร่วมการประชุมด้วย เพื่อนร่วมงานหลายคนคิดว่าเขาเสียสติไปแล้ว ทำไมคุณถึงเชิญนักลงทุนคนอื่นมาร่วมการประชุมด้วยล่ะ พวกเขาถาม ถ้าฮอนิกเชิญเฉพาะผู้ประกอบการที่มีแนวคิดดีๆมาพูดคุยระหว่างการประชุม เขาย่อมมีโอกาสได้ลงทุนก่อนนักลงทุนคนอื่น แล้วทำไมเขาถึงปล่อยให้ความได้เปรียบนั้นหลุดลอยไป แถมยังไปช่วยให้คู่แข่งได้รับโอกาสงามๆอีก นี่เป็นอีกครั้งที่ฮอนิกไม่สนใจเสียงคัดค้าน ผมอยากทำสิ่งที่เอื้อประโยชน์ต่อทุกคน ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว นักลงทุนคนหนึ่งเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ และชื่นชอบมาก จนถึงขั้นจัดการประชุมของตัวเองขึ้นมา แต่เขาไม่ได้เชิญฮอนิกหรือนักลงทุนคนอื่นไปร่วมงาน เพราะหุ้นส่วนของเขาไม่ยอม ถึงกระนั้นฮอนิกก็ยังคงเชิญนักลงทุนคนอื่นมาร่วมการประชุม The Lobby อยู่เสมอ เดวิด ฮอนิก ตระหนักถึงต้นทุนของการเป็นผู้ให้ บางคนคิดว่าผมเพี้ยนไปแล้ว พวกเขาเชื่อว่าวิธีเดียวที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จคือการทำตัวเป็นผู้รับ เขาบอก ถ้าฮอนิกมีความเป็นผู้รับมากกว่านี้ เขาอาจไม่ยอมนั่งฟังผู้ประกอบการนำเสนอแนวคิดโดยไม่มีการนัดหมายล่วงหน้า ไม่ตอบอีเมลด้วยตัวเอง ไม่แบ่งปันข้อมูลบนบล็อก และไม่เชิญคู่แข่งมาร่วมการประชุมเพื่อให้อีกฝ่ายได้ประโยชน์ เขาคงจะหวงแหนเวลาของตัวเอง เก็บงำความรู้ที่มี ทั้งยังใช้ประโยชน์จากเส้นสายด้วยความรอบคอบมากขึ้น และถ้าเขามีความเป็นผู้แลกเปลี่ยนมากกว่านี้ เขาก็คงเรียกร้องสิ่งตอบแทนจากนักลงทุนที่เข้าร่วมประชุม The Lobby แต่กลับไม่ยอมเชิญเขาไปร่วมการประชุมที่ตัวเองจัดขึ้น ทว่าฮอนิกให้ความสนใจกับสิ่งที่คนอื่นต้องการมากกว่าสิ่งที่เขาได้รับจากคนเหล่านั้น เขาประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในฐานะนักลงทุน ขณะเดียวกันก็สามารถดำเนินชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง และได้รับความเคารพนับถืออย่างกว้างขวาง เพราะความใจกว้าง ทุกฝ่ายล้วนได้ประโยชน์ครับ ฮอนิกบอก ผมได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้ผู้คนสามารถบรรลุข้อตกลง และสร้างสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่น และผมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ผมต้องการ ประสบการณ์ของเขาช่วยตอกย้ำว่า ในโลกธุรกิจนั้น การให้ไม่ได้มีแค่ความเสี่ยงเพียงอย่างเดียว แต่มีรางวัลตอบแทนกลับคืนมาด้วย การทำความเข้าใจสิ่งที่ทำให้การให้ทั้งทรงพลังและอันตรายคือหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาส่วนแรกจะเผยให้เห็นหลักการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ให้ ซึ่งช่วยอธิบายว่าพวกเขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้อย่างไร ผมจะแสดงให้เห็นว่าผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จใช้วิธีที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างไร เวลาทำสิ่งสำคัญ 4 อย่าง ได้แก่ การสร้างเครือข่าย การร่วมมือ การประเมิน และการสร้างอิทธิพล การพิจารณาเรื่องการสร้างเครือข่าย จะช่วยให้คุณได้พบแนวทางใหม่ๆ ในการสร้างความสัมพันธ์กับคนที่คุณเพิ่งรู้จัก และกระชับความสัมพันธ์กับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว การพิจารณาเรื่องการร่วมมือจะเผยให้เห็นถึงวิธีทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ทั้งยังช่วยให้คุณได้รับความเคารพนับถือจากคนเหล่านั้น ส่วนการพิจารณาวิธีที่เราใช้ประเมินผู้อื่น จะช่วยให้เรารู้จักเทคนิคแปลกๆ ที่ช่วยให้พวกเขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่การวิเคราะห์เรื่องอิทธิพลจะช่วยให้เราเรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ ในการนำเสนองานขายสินค้า โน้มน้าวใจคน และเจรจาต่อรอง เพื่อชักจูงให้คนอื่นสนับสนุนแนวคิด และรักษาผลประโยชน์ของเรา เมื่อคุณได้รับความเข้าใจสิ่งสำคัญทั้ง 4 อย่างนี้แล้ว คุณจะรู้ว่าผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จทำสิ่งต่างๆแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร และผู้รับกับผู้แลกเปลี่ยนควรเรียนรู้อะไรจากผู้ให้บ้าง ในระหว่างนั้นคุณจะได้พบกับคำตอบของคำถามมากมาย เช่น เจ้าของเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอเมริกา สร้างสายสัมพันธ์ของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมอัจฉริยะผู้อยู่เบื้องหลังรายการโทรทัศน์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดรายการหนึ่งในประวัติศาสตร์ จึงทำงานหลังขดหลังแข็งโดยไม่เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามอยู่นานหลายปี ผู้จัดการทีมบาสเกตบอลที่ล้มเหลวในการคัดตัวผู้เล่นสามารถพลิกสถานการณ์ให้กลับมาเป็นต่อได้อย่างไร ทนายความที่พูดติดอ่างสามารถเอาชนะทนายความที่พูดด้วยความมั่นใจได้หรือไม่ และคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือผู้รับโดยดูจากประวัติใน Facebook เพียงอย่างเดียว ในเนื้อหาส่วนที่ 2 ของหนังสือเล่มนี้ ประเด็นสำคัญจะเปลี่ยนจากผลประโยชน์ของการให้ไปเป็นต้นทุนของการให้ รวมถึงวิธีรับมือกับต้นทุนเหล่านั้น ผมจะพาคุณไปหาคำตอบว่าผู้ให้ปกป้องตัวเองอย่างไร เพื่อไม่ให้กลายเป็นคนโง่ที่ถูกเอาเปรียบ หรือเกิดความท้อแท้ คุณจะได้พบเรื่องราวของครูคนหนึ่ง ที่รักษาไฟในการทำงานให้ลุกโชนด้วยการให้มากขึ้น แทนที่จะน้อยลง และมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่หาเงินได้มหาศาลจากการให้ คุณจะได้รู้ว่าคุณควรทำงานอาสาสมัครกี่ชั่วโมง เพื่อให้มีชีวิตยืนยาวและมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รู้ว่าการให้ทำให้ที่ปรึกษาคนหนึ่งก้าวหน้าในอาชีพการงานได้ช้าลง แต่กลับทำให้อีกคนก้าวหน้าเร็วขึ้นได้อย่างไร เหตุใดเราจึงเข้าใจคนรอบตัวผิดอยู่เสมอว่า คนไหนเป็นผู้ให้และคนไหนเป็นผู้รับ และผู้ให้ปกป้องตัวเองอย่างไรเมื่อต้องเจรจาต่อรองกับผู้อื่น นอกจากนี้คุณยังจะได้รับรู้ว่า ผู้ให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของบันไดแห่งความสำเร็จด้วยการกระตุ้นให้คนอื่น เลิกเป็นผู้รับและหันมาเป็นผู้ให้ได้อย่างไร ผมจะพาคุณไปพบกับกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้คนกลายเป็นผู้ให้อย่างสร้างสรรค์ได้ภายใน 90 นาที คุณจะได้รู้ว่าทำไมผู้คนถึงแจกสิ่งของให้กันฟรีๆ ทั้งที่สามารถนำเอาไปขายเอากำไรในเว็บไซต์ Craigslist ทำไมรังสีแพทย์บางคนถึงเก่งขึ้นขณะที่บางคนฝีมือตก ทำไมการคิดถึงซุปเปอร์แมนจึงทำให้ผู้คนอยากทำงานอาสาสมัครน้อยลง และทำไมคนชื่อเดนนิสถึงมีแนวโน้มที่จะประกอบอาชีพทันตแพทย์มากเป็นพิเศษ ทันทีที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบ คุณอาจต้องทบทวนความเชื่อเกี่ยวกับความสำเร็จเสียใหม่ หากคุณเป็นผู้ให้ที่ชอบเสียสละ คุณจะมองเห็นอย่างชัดเจนว่า คุณจะทะยานจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุดของบันไดแห่งความสำเร็จได้อย่างไร หากคุณยึดมั่นในค่านิยมของผู้ให้ แต่ทำตัวเป็นผู้แลกเปลี่ยนในที่ทำงาน คุณก็อาจรู้สึกแปลกใจที่ได้รู้ว่าคุณมีโอกาสมากมายที่จะให้ และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่กระทบต่อความสำเร็จของตัวเอง นอกจากนี้ แทนที่จะตั้งเป้าว่าต้องประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยให้ที่หลัง คุณอาจตัดสินใจว่าการเป็นฝ่ายให้ก่อน คือหนทางไปสู่ความสำเร็จที่รวดเร็วที่สุด และถ้าตอนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้รับ คุณก็อาจรู้สึกอยากเป็นผู้ให้มากขึ้น และลงมือฝึกฝนทักษะที่ทำให้ผู้ให้ทั้งหลายประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว 2. นกยูงกับแพนด้า ผู้ให้ ผู้รับ และผู้แลกเปลี่ยน สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อย่างไร มนุษย์ทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะเดินในแสงสว่างแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรืออยู่ในเงามืดแห่งความเห็นแก่ตัว มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ ผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง และเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน โปรดติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ